แม่ค้า แม่ค้าจ๋า
ว่า
ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วบ่มื้อเนี่ย
เหลือ สิกินหยัง
โอ้ย เดี๋ยวขอไปสั่งข้างในเด้อซั่นเด้อ
เอามา
แม่ค้า อยากมีเหลือง
ฮะ
อยากมีเหลือง
อ้าว อยู่ดีบ่ว่าดี อยากมีเรื่อง
มีเหลือง อยากมีเหลือง
มีเหลือง
เออ
ปัดโธ่ เจ้านี่เนาะ
<laughs>
มา มาใกล้ๆ อยากมีเรื่องมาใกล้ๆ
ข่อยสั่งก๋วยเตี๋ยว เอาเส้นใหญ่ซั่นน่ะ เส้นใหญ่
เส้นใหญ่
เออ
สิใหญ่ปานใดเด้อ
โอ้ย
พ่อเจ้าเป็นไผ
แม่ค้า ฮะ ข่อยสั่งก๋วยเตี๋ยว เส้นใหญ่
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
เออ โอ้ย ตาย เกือบมีเรื่อง อยากมีเหลือง
เนาะ โอ้ย
มีเหลือง
มีเหลือง เออ มีเหลืองเนี่ย
เออ มีเหลือง
มีเรื่อง มีเรื่องอยู่ โอ้ยเนาะ สรุปกินยัง
เส้นเล็ก
ได้กินมีเรื่องอยู่
แม่ค้า เจ้าอย่าใจฮ้ายหลาย
นั่น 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 นั่น